I've been zoning.
โยก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับมาโอเค วันนี้เสียงก็ดีขึ้นมานิดนึงนะโอ้โหเมื่อวานแบบเสียงขึ้นจมูกแบบคิดว่าเป็นโควิดซะแล้วนะโอเค วันนี้เปิดมาที่ทุน 49 บาทนะครับ ก็ วันนี้จะอยู่ที่สูตรเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากกลุ่ม Telegram เซียนพร้อมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram เซียนพร้อมก็ไปกดเข้ากันได้ที่ลิงก์อะไรดี <laughs> ลิงก์ คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิป <laughs> พูดผิดทุกคลิปเลยว่ะมาโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เปิดมาที่ 49 บาทนะ ก็ไปที่สูตรเดิมนะครับ ก็ ปรับไปที่ไม้ 1 บาทก่อนแล้วกันนะครับ 10 รอบ 10 30 10มาสูตรเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูวันนี้จะเป็นไง ถ้าทรงมันไม่ดีเดี๋ยวจะลองไปหาสูตรใหม่ดูนะ ยังไง โอ้โห49 บาท มาโดนไปแล้วมาขอหน่อยไหม2 บาท แม่เหลืออยู่40 บาทแล้ว เอาหน่อย30 รอบ ให้มันได้หน่อย ให้มันได้หน่อย ยังไง โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว20 บาท พี่วัว โอ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชมเหลือ10 บาท เฮ้ยโดดหน่อยพี่วัวโอ้โหชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้ โหก้อนทองเข้ามาช่วย รอดอยู่รอดอยู่ยังได้ไปต่อไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเหลือ1 บาทอะโอ้โหโอเคก้อนทองมาช่วยโอเคมา60แล้วไปกันต่อครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มา ไปที่ไม้4 บาทนะครับรอบนี้ เสียวอ่ะได้ไหมวะ10 รอบเอาลองดู โอ้โหเชี่ยเรียบร้อยปะเนี่ยเรียบร้อยกูว่าโดน โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ มา10 รอบสุดท้ายนะหมดคือหมด หมดคือหมดโอ้โหเหี้ยก้อนทองมาช่วยอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โหมาอีก80โอเค โอ้ มา กลับไปที่ไม้1 บาทนะโหบิ๊กวินมาช่วยนะก้อนทองโอ้ยเหี้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้ทำไมมัน ทรมานเยี่ยงนี้ มา โดดไหมพี่บัว โดดให้มีทุนไปเล่นต่อหน่อยไม้2 บาท ไอ้เจี๊ยเอ้ยจะรอดไหมวะ เอาลองดู30 รอบ โอ้ยมาหน่อย มาหน่อยดิโอ้โหเงียบกริบโดดไปพี่บัวโอ้โหเชี่ยไม่โดดด้วย ชิบหายแล้วกู ยังไง โอ้ยเชี่ยคูณ10มา <laughs> โอเค ไป100โอ้โหพี่บัวช่วยชีวิตเชี่ยเกือบแล้วเกือบหมดหลายรอบแล้วนะ โอ้โหเสียวจัด โอเค100ครับไปต่อไปต่อ พอมีทุนได้ไปเล่นต่อหน่อย160แล้ว มาได้อีก15 รอบ สักหนึ่งโดดได้เปล่าไม้2 บาทแล้ว big win ไหม ไอ้เจียมันช่วยชีวิตว่ะมา ไปต่อ ไม้44 บาทเอ้ย200แล้วว่ะคุณผู้ชม ไปดิยังไง โอ้โหไม่โดดเลยว่ะไม้2 บาทเงียบกริบมา ไปกันต่อที่ไม้5 บาทนะครับ มาหน่อยดิ10 รอบ โอ้ขอหน่อยพี่วัวขอหน่อย โอ้โหเฮียเรียบร้อย เฮียทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะวันนี้ โดนแล้วเนี่ย โดนแล้วเนี่ย มาไปต่อ มาดิไม่ยอมหรอก มาดิ โอ้โหเฮียไม่ได้คูณ10เสียดาย มาดิไปต่อโอ้โหยังไม่ได้อีกนะไปอีก10 รอบแล้วกันครับ เข้าหน่อย โอ้โหเฮียเรียบร้อยโอ้ยโอเคไป50 บาท โอเคมาอีก50ยังไม่ได้นะไปเรื่อยๆมาจนกว่าจะบิ๊กวินอะมาดิ โอ้ยเกือบคูณ10เมื่อกี้3 แถวด้วยนะ ยังไง โอ้โหเรียบร้อยโอเค วันนี้ก้อนทองออกดีอยู่นะ แต่ เหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วสูตรนี้เราต้องไปเปลี่ยนใหม่ละ มา โอเค แต่ไม้2 บาทเข้าดีจัดเลยนะเดี๋ยว ลองดูสูตรไม้2 บาทดูก่อนมาไปต่ออุ้ยไม้250โอเคสวยอยู่ ได้ทุนไปเล่นต่อมากลับไปที่ไม้1 บาทนะ มาดิยังไง โอ้ มาลองดูดิไม้2 บาทจะเป็นไง ได้ไหม ยังไงมาดิ30 รอบนะ โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเงียบกริบ เฮ้ย โอ้โหโดดสวยเคจอดูดแล้วโดดแรกมาแล้วครับ ยังไง ยังไงสวย คูณ10มา คูณ10มาโอ้โหผ่านไปหมดเลยว่ะขอสวยๆหน่อยดิพี่บัวซองแดงนั่นแหละมา คูณ10ว่ายังไงสวย ยิดเข้มาดิพี่บัว อีให้มันได้อย่างนี้ครับ เคไม้2 บาทได้เรื่องอยู่นะ ไป โอเค ไหลไปไหลไป มา ต่ออีกเหลือกี่รอบเนี่ย โอ้โห18 รอบไปดิ มาดิ500แล้วว่ะ โอ้โห วันนี้ไม่ค่อยสวยเลยว่ะ มารอดูว่าจะจบที่เท่าไหร่ โอ้โห เอ้ยโดดหน่อยโดดหน่อยพี่วัวโอ้โหไม่โดดเลยว่ะ ไม่ค่อยสวยเลยวันนี้มาไปต่อกันที่ไม้20นะครับ มาดิ ต้องเปลี่ยนสูตรสักหน่อยนะทรงไม่ค่อยดีเลยวะ มา ไปครับ ยังไง โอ้โหดูดิ โอ้โหเงียบกริบ มาไปต่อ10 รอบ โอ้โห โดดหน่อย มันเหนื่อยๆเลยว่ะวันนี้ หัวไม่ค่อยโดดเลยเดี๋ยวจะโดดเองแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยครับเชียเอ้ย ไม่ได้คูณ10ด้วย โอเค ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วกัน 1,000 โอ้900เฉยคิดว่าจะถึง1,000โอเค มากลับไปที่ไม้1 บาท เฮ้ยเอ้ยวันนี้ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ มา10 รอบจะเป็นไง โอเคครับไปกันต่อที่ไม้2 บาท อ่ะ30 รอบโดดหน่อยดิ ยังไง โอ้โหเหี้ยเงียบกริบเลยว่ะ ดูดิ โอ้โหเล่นมาเกือบ10 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โหได้มา1,000 เดียวเอง เรียบร้อย เรียบร้อยแห้งจัดโอ้โหเกลือจัดเลยว่ะวันนี้ จะถึงหมื่นป่ะเนี่ยคลิปนี้ไม่น่าถึงว่ะดูทรงละ วัวไม่ค่อยโดดเลยมาลองไม้40ดูดิ ไปดิยังไง เอาหน่อย โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโดนไหมเรียบร้อยครับมาไปต่ออีก10 รอบ หมดก็ให้มันหมดไป สวยโอ้โหทองมารัวๆเลย2 รอบเลย ฟื้นกลับมาเลย โอ้โหแต่ยังไม่เข้าบิ๊กวินว่ะไปต่ออีก10 รอบแล้วกัน โดนโดดหน่อยพี่บัว สวย ขอคูณ10หน่อยดิ โอ้โหเชี่ยเอ้ยได้ไหมเนาะ โดน โอเคสวยโอเคมาอีก 2,000 นี่ว่าคลิปนี้ไม่น่าถึงหมื่นว่ะวัวไม่ค่อยโดดแล้วก็แบบแม่งดูด รัวจัดเลยนะไม้ใหญ่ๆอ่ะ มา กลับไปที่ไม้1 บาทอีก1 รอบ เหลือ3 รอบนะมาไม่เป็นไรกลับไปที่ไม้1 บาทแล้วกัน โดดไหมโอ้โหเหี้ยไม้1 บาทโดดด้วย ที่ไม้ใหญ่ๆแม่งไม่ค่อยโดดนะ ไม่ค่อยดีเลยนะถ้าโดดตอนไม้เล็กอย่างเงี้ย เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้าด้วย มาไหนๆก็มาแล้วเอา คูณ10ไปเลยเอา โอเค <laughs> แบบนี้ดีอยู่แต่ว่าไม่ดีตอนที่มันโดดนี่แหละคอยดูไม้ใหญ่มันจะไม่สวยอะคอยดูนะ มา ไปกันต่อที่ไม้2 บาทครับ ยังไง โอ้โหโดนแน่นอน เงียบกริบเลยว่ะคุณผู้ชม3 แถวก็ไม่ค่อยเข้านะวันนี้ โอ้โหดูแล้วไม่โดดด้วย โอ้โห3 แถวไม่ค่อยโผล่เลยว่ะวันนี้ เรียบร้อยครับบิ๊กวินมา อี ไปต่อครับไปต่อ โอ้โห104 บาทได้อยู่ไหม2 บาทได้ไหมหรอกวันเนี้ยโคตรแบบ โคตรลาบเลยนะวัววันนี้ <laughs> โดดอีกเหรอโอ้โห คอยดูไม้ใหญ่แม่งไม่โดดให้นะคอยดูนะแม่งมาโดดไม้2 บาทหมดเลย ไม้1 บาท2 บาทโดดยับ ทีไม้ใหญ่ไม่เคยโดดเลย เรียบร้อยว่ะ คูณ10ไปดิ อุ้ยโอ้โหเกือบได้ มา3 แถวไม่ค่อยโผล่เลยว่ะ มา ลองดูที่ไม้80ดิมา ได้ไหมขอ1 big win พอเลิกเลย อุ้ยอุ้ยโดดไหมโอ้โหไม่โดดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมาขอ big win เดียวพี่วัว อุ้ยเหี้ยไอ้ทองมาไอ้ส้มมาว่ะ โอเคก็ยังดีว่ะ โอ้โห big win เดียวพอวันนี้น่าจะซุปเปอร์ไปเลยอ่ะ โอเค เท่าไหร่ 4,000 โอเค โอ้สำหรับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันมันดูแบบ ทรงไม่ค่อยดีแล้วสูตรเนี้ยเดี๋ยวไปคิดสูตรมาใหม่ก่อนก็พรุ่งนี้เดี๋ยวลอง หาสูตรใหม่มาให้ดูแล้วกันนะครับก็ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด sub แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครมีสูตรอะไรมาแนะนำก็ พูดคุยกันนะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเฮียอ่านทุกอันนะก็ อะไรดีวันนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันครับไปแล้วไปแล้ว